กี่บาทก็ได้โยมนะไม่จำเป็นต้องมี จตุปัจจัยมากนะเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำลังของญาติของโยมนะเพื่อ ให้เราท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการทำบุญในการครั้งนี้ นะ เมื่อบูชาผ้าไตรแล้วนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาผ้าไตรแล้วประคองผ้านะโยมนะขึ้นมาด้านหน้านะเมรุชั่วคราวนะเมรุชั่วคราวตรงนี้ได้เตรียมไว้นะ สวยงามนะเนรมิตไว้ศิษยานุศิษย์สวยงามใครที่จะถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกก็ถ่ายได้โยมช่วงนี้ไม่เป็นไร นะใครที่จะทำบุญก็ทำได้ใครหิวก็ไปโรงครัว
เอารองเท้าไว้ข้างหน้าเนาะ
ไปรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มาร่วมทำบุญนะเขาเรียกว่าให้สัมคัญซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนี่แหละชาวพุทธโยม
เอารองเท้าไว้ อันนี้ไปที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ ครับ
นะพระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักเกื้อกูล นะแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะซึ่งเป็นชาวพุทธก็รู้นะรู้ว่าเราต้องทำอย่างไร
โอ้ยอลังการมากนะผู้ชม
นะผู้มีพระคุณของเรานะพ่อแม่ของเราก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีนะเป็นผู้ที่มีพระคุณนะเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลท่านนะเราท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนกันเลยโยมนะมีเกิดก็ต้องมีแก่นะก่อนที่จะตายก็ต้องแก่ก่อนนั่นแหละ นะความแก่มันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนนะไม่เลือก นะไม่ได้เลือกชั้นวรรณะนะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา นะพระองค์ก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ดู ไฟผ้าไตรขอให้ท่านขอให้ครอบครัว
ในที่สุดก็ต้องสละร่างกายนี้สังขารนี้ทิ้งเสียนี่เห็นไหมโยมสุดท้ายเหมือนกับหลวงพ่อที่ท่านได้แสดงธรรมนะเมื่อวานนี้นะจะมีอะไรก็ตามสุดท้ายก็ไม่มีแล้วนะดังที่โบราณท่านว่าลูกหลานนะ
มีความสุขเจริญตลอด
เงินทองส่งถึงโรงพยาบาลลูกหลานส่งถึงเชิงตะกอน
ไปยืนตรงฝั่งนู้นก่อนครับ
นะอะไรที่ติดตัวของเราไปก็คือบุญกุศลนั่นเองนี่บุญกุศลจักนำพาให้เราไปสู่
เดี๋ยวทำพิธี ไปนู่นเลยครับรอฝั่งนู้นเลย
สุคตินะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะชีวิตของคนเราเกิดมาท้ายที่สุดก็ต้องตายนะแต่ก่อนตายก็ขอให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ นะในส่วนของอะไรเขาเรียกว่าร่างกายนี้เมื่อตายแล้วนะเมื่อตายแล้วนะก็เราได้สลายร่างสรีระร่างกายนี้นะให้สลายไป นะให้สลายไปเนื้อหนังมังสาร่างกายของเราสังขารของเรานะมันก็สลายไปแต่ที่ยังเหลือไว้คืออะไร นะชื่อและโคตรคุณงามความดีนี่มันเหลือไว้เหมือนกับหลวงพ่อของเรา
เสร็จแล้วครับ ลงด้านนี้นะครับ
หลวงพ่อของเราจากเราไปแล้ว1 ปี
เสร็จแล้วท่านผู้ชมพอดีเมื่อกี้ได้
นะแต่ศิษยานุศิษย์ก็ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมโยมมา
มา ถวายไตรจีวร กับงานครั้งนี้อลังการมากท่านผู้ชมดูสิ
ตั้งแต่เช้าโยมมาร่วมบุญร่วมกุศล
แต่ก็ได้ถ่าย
นะเอาบุญเอากุศล
ส่วน
นะมาส่งหลวงพ่อของเรานะคิดถึงหลวงพ่อของเรามาแต่เช้าบูชาด้วยดอกไม้บูชาด้วยธูปเทียนนะเพื่อคารวะนะดวงวิญญาณของหลวงพ่อนะผู้มีคุณนะแก่เราท่านทั้งหลายผู้เป็นศิษย์นะดังนั้นเป็นคุณงามความดีเป็นการบูชานะบูชาบุคคลที่ควรบูชานะชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุดวันนี้เราบูชาหลวงปู่ของเรา
มีแต่ดอกไม้สดท่านผู้ชมนั่นคือเมน
นะแม้แต่พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระท่านก็มีเมตตามาร่วมนะมาร่วมส่งหลวงปู่ของเรานะซึ่งหลวงปู่ก็เดิมท
อลอย บรรยากาศอลังการ ใหญ่งานใหญ่มากท่านผู้ชมครับ
ี
จะได้เก็บภาพบรรยากาศในบางส่วนมีแขกเรือแขก
ท่านก็มีตำแหน่ง ในทางการปกครองคณะสงฆ์
ผู้มีเกียรติ
นะเป็นเจ้าคณะตำบลนะเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล
ผู้หลักผู้ใหญ่มากัน เยอะทีเดียวแล้วก็ จัดงานใหญ่สมเกียรติของ
นะเป็นพระอุปชานะเป็นเจ้าวาดวัดยางบ่อภิรมย์ดังนั้นย่อมจะมีประโยชน์นะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับทราบ คอยลูกทำงานชิ้นนี้สำเร็จแล้วก็
กับเราท่านทั้งหลายกับคณะสงฆ์มากมายดังนั้นก็เชิญชวนนะญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ร่วมบูชานะดอกไม้ธูปเทียนนะในช่วงโอกาสนี้เปิดโอกาสนะให้เวลาทั้งหลายนะบูชาระลึกนึกถึงนะคุณหลวงปู่ของเรา
ถ่ายทำ
นะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงญาติโยมเนาะท่านใด ที่มาถึงแล้วไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนาะนี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้โยมได้รับทราบว่าห้องน้ำห้องสุขาอยู่ด้านทิศ ตะวันออกนะหรือว่าทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของนะมณฑลพิธีแห่งนี้โยมไปใช้บริการได้นะถ้าหิวข้าวโยมอยากรับประทานอาหาร นะพระคุณเจ้าท่านพิจารณาเสร็จแล้วทำภัตกิจเสร็จแล้ว
จะมีเจ้าหน้าที่บริการดูแล
นะเราก็รับประทานอาหารให้อิ่มก่อนโยมจากนี้เป็นต้นไปนะก่อนที่จะถึงเวลาที่พระเดชพระคุณนะท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์
อยู่ด้าน บนท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณ
นะเจ้าคณะภาค 11 ซึ่งเป็นองค์แสดงธรรมในการครั้งนี้จะเริ่มพิธีขึ้นนะดังนั้นก็เปิดโอกาสให้เราท่านทั้งหลายได้ทำบุญก่อนโยมบูชาดอกไม้ธูปเท
ของพระสงฆ์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนั่ง
ียนเนาะโยมบูชาผ้าไตรนะทอดผ้าบังสุกุลนะใครที่ยังไม่ได้ทำก็เจริญพรเด้อนะได้ทำได้ในช่วงนี้เปิดโอกาสนะอากาศก็จะร้อนบ้างก็ไม่เป็นไรโยมนะร้อนเฉพาะวันนี้ร้อนแต่กายแต่ใจอย่าร้อนนะใจอย่าร้อนที่สุดพระพุทธเจ้าว่าอะไรทำบุญอะไรก็ตามให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ด
อันนี้จะเป็น บริเวณที่ประกอบพิธีในด้านสงฆ์ครับ
ี เจริญจิตตภาวนาก็ดีสุดท้ายแล้วขอให้ทำจิตใจของเราให้สวยงามเราให้สงบให้เย็นนะมันถึงจะดีในวันนี้ก็เช่นเดียวกันโยมนะถ้าใครไม่สบายอยากจะใช้บริการจุดปฐมพยาบาลก็มีโยมนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะตำบลนาน้องไผ่นะอยู่ใกล้ๆของเรานี่เอง
อาสนะ ประกอบพิธี ดอกดาวเรืองประดับประดาสวยงามมากแต่ตอนนี้ก็ เหี่ยวแล้วตามวันเวลาเนื่องจาก ประดับมาหลายวันท่านผู้ชม บริเวณรอบวัดล้วนจะมีต้นไม้เยอะหลากหลาย
ไปดู
ร่มรื่นนะแต่ช่วงนี้จะเป็นอากาศ
กำหนดการอยู่กับท่านพระอาจารย์มหาสมพงษ์เด้อ
ช่วง
ท่านเจ้าหน้าที่
มีนาช่วงกุมภามีนาเนาะ
นะใครที่ไม่สบายโยม
มันก็จะอ้าวไปหน่อย
นะไปใช้บริการได้นะเห็นไหมโยมเครื่องไม้บวกสีแดงๆมองนั่นแหละ
เพราะว่า ฤดูหนาวก็ผ่านพ้นไป ก็ฤดูหนาวฤดูร้อนก็กำลัง
กันเจ็บไข้ได้ป่วยยังบ่สบายนะบ่มวนยังสิเป็นลมยังกับบอกเพิ่นได้โยมนะบอกท่านได้นะท่านจะได้รู้แก้
เข้ามาแทนที่ทำให้อากาศบรรยากาศมันก็เลย ร้อนนะครับ แต่ต้นไม้
รู้ทันเอาไว้แก้นะโยมบางทีเรา
เยอะทีเดียวร่มรื่นท่านผู้ชม
อยู่ในเต็นท์อากาศจะร้อนบ้างบางคนก็เป็นลมนะเอาบุญร่วมกันนะโยมวันนี้สู้ด้วยกันนะร่วมส่งพระเดชพระคุณหลวงปู่
แต่ต้นไม้อึมรอบ
นะหลวงปู่พรหมมาของเรานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะเราแสดงถึงความกตัญญูนะต่อหลวงปู่ของเรานะเป็นการบูชาคุณเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
วัดนี่ถือว่า เยอะทีเดียวอายุของพระองค์ท่าน อายุ 85 พระพิธีกร
นะแสดงถึงความกตัญญูและก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านนะโดยเฉพาะตลอดระยะเวลานะโยมตั้งแต่วันที่
กำลัง ต้นไม้ต้นยางเยอะทีเดียว
20 เป็นต้นมานี่มีการทำบุญให้ทาน
ไม่น่าถึงชื่อว่าวัดยางบ่อภิรมย์มีต้นยางเยอะ
มาโดยตลอดนะโยมนะเมื่อคืนนี้นี่ นะหลวงปู่นะพระพรหมวชิระโมลีนะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11นะเจ้าวาดวัดโสลอยนะพระอารามหลวงหลวงปู่เรานี่แสดงธรรมให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟังเมื่อคืนนี้
อันนี้จุดปฐมพยาบาล
และก็มีญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญ นะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่จำนวนมากโยมตั้ง
จุดปฐมพยาบาลอยู่ตรงนี้
124 ชุดนะหลวงพ่อพระครูศรีสุนทรสรกิจซึ่งเป็นศาสนพิธีกรดำเนินรายการดำเนินกิจกรรมก็
บริเวณ
อ่านจนเมื่อยละโยมเมื่อวานนี้นี่โอ้ก็ถึงว่า
ฝั่งนี้เป็นหอระฆัง หอระฆังฝั่งนู้น
ก็เป็นสายศรัทธาของญาติโยมอ้าวโยม
พื้นที่ ก็ร่มรื่นนะมีต้นไผ่มีต้นไม้นานาชนิด
นะมาถึงแล้วบูชาผ้าไตรเสร็จแล้วประคองผ้าทั้งสองมือแล้วก็
ที่จริงจะวัดนี้ จะร่มรื่นทีเดียวท่านผู้ชมแต่ด้วยความที่ว่า
อธิษฐานจิต
เป็นช่วง
นะขอบุญกุศลที่เราได้ทำจนถึงนะเป็นการถวาย
ฤดูร้อน คาบเกี่ยวฤดูหนาวนะครับก็ทำให้บรรยากาศ อบอ้าวไปหน่อยนะครับแต่ก็เย็น
นะบุญกุศล อันนี้นี่ถวายแด่หลวงพ่อ
ไม่ถึงกับร้อน
แต่ที่จริงแล้วโยมหลวงพ่อเนี่ยทั้งชีวิตนะตลอดระยะเวลา
มากนะ
85 ปี นะของหลวงปู่นะพระครูพรหมสารคุณของเรานี่นะท่านได้ใช้ชีวิตด้วยความเป็นพระนี่
บริเวณใหญ่
นะตลอดทั้งชีวิตนะโยมอายุ85ปี
อายุ 85ปี
นะท่านบรรพชาเป็นสามเณรเสร็จแล้วก็นะอุปสมบทเป็นพระนะตลอดระยะเวลาของอายุของท่านนี่ นะ85ปีโยมก็85นะท่านบวชตั้งแต่อายุ20ปีท่านก็ลบดูก็แล้วกัน นะที่65ปีด้วยกันของความใช้ชีวิตนะในความเป็นพระ
มีต้นไม้นานาชนิด เต็มบริเวณ
นะอยู่ร่มกาสาวพัดมาช้านานนะโยมนี่ท่านอยู่ได้ตั้ง 60 ปีนี่โอ้ไม่ธรรมดา
วัดท่านผู้ชมสะอาดสะอ้านทีเดียว ร่มรื่นนะที่จริงนะครับ
นอหลวงพ่อ บางคนนี่บวชมา7 มื้อ 15 มื้อก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ เนี่ยตั้ง65ปีนะโยมโอ้ไม่ใช่ธรรมดา
65 ปี
นะหลวงปู่ของเราที่แสดงธรรมเมื่อค่ำคืนเมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกันหลวงปู่นะพระพรหมวชิระโมลีอายุตั้ง90ปีโอ้ยท่านยังมีความทรงจำนะทรงจำดีนะอายุตั้ง90ปีแล้วความจำยังแจ่มแจ้งอยู่เลยโยมนี่ไม่ธรรมดานะแปลว่าท่านต้องมีของดีนะซึ่งงานในการครั้งนี้นี่หลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป นะท่านได้สั่งไว้นะโยมนี่มีสติอยู่ตลอดสั่งไว้ว่าเวลานะหลวงพ่อมรณภาพไปก็ดีฝากฝังไว้กับพระครูสองท่านนี้นะดูแล นะดูแลเรื่องการจัดงานให้หลวงพ่อด้วยนะก็มีหลวงพ่อพระครูปริยัตินะ ปริยัติกิจธรรมรงนะรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะวัดกลางสุรินทร์ของเรานี่เป็นแม่งานนะโยมนี่แล้วก็ฝากฝังหลวงพ่อพระครูศรีสุนทรสรกิจนะเจ้าคณะอำเภอลำดวนนะที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านนะแล้วก็อาจารย์เจ้าคุณพระศรีโพธิวิเทศนะซึ่งเป็นศิษย์ของท่านหลายๆท่านพระครูสิทธิธรรมกันนะเวลาภาพยังมีสติอยู่เลยนะภาพไปดังนั้นโยมสาธุชนนะท่านทั้งหลายเอาบุญกับหลวงพ่ออาจารย์เจ้าคุณพระศรีโพธิวิเทศนะเอาบุญกับหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์เอาบุญกับหลวงพ่อพระครูศรีสุนทรสรกิจเอาบุญกับหลวงพ่อนะคณะศิษยานุศิษย์ของท่านนะมีโอกาสบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาเด้อโยมมานะร่วมด้วยช่วยกันนะเอาบุญเอากุศลระลึกถึงหลวงพ่อของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อในทั้งชีวิตแห่งความเป็นพระ65 พรรษานะโยม65 พรรษา ในแง่ของทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่า จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระสงฆ์ที่บวชเณรมาในพระพุทธศาสนาจุดสูงสุดก็คืออะไรการได้บรรลุ ถึงพระอรหันต์นั่นแหละปรินิพพานอย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะท่านได้บำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐาน สิ่งที่อะไรเขาเรียกว่าสมบัติทั้งหลายที่เราจะได้ก็คือสามสมบัติด้วยกัน หนึ่งมนุษย์สมบัติโยม เราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลไว้รักษาศีลห้าใครว่าศีลห้าไม่ดีไม่ใช่นะโยม ศีลห้านี้ดี ตั้งแต่ศีลข้อ 1ถึงข้อ 5ใครรักษาได้ยิ่งดีนะโยมไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่บางทีเราก็ฝืนบางทีเรา มี เมียหนึ่งผัวหนึ่งอยากได้สองก็สิแบบนี้อันนี้ก็แปลว่าเกินที่เราจะรักษาศีล
ชมโอเคท่านผู้ชม สวัสดี
มันเป็น